มันคือจิตวิญญาณเลยฮะมันคือจิตวิญญาณของผม แทนตัวผมเลย แค่แบบว่าผมทำอะไรไม่ได้ ผมอยากเป็นอะไร ผมก็จะไปใส่ในมัน ผมอยากทำอะไรผมก็จะไปให้มันทำให้ใส่เสื้อหนังเล่นสเก็ตเป็นนักดนตรีแทนให้หน่อยดิ แบบสมมุติว่าผมเนี่ยแหละตายไปแล้วไปสิงอยู่กับไอ้โครงกระดูกเนี่ยกลายเป็น character นี้ขึ้นมา ชื่อ FATMIKE เป็นหัวกะโหลกที่พอจะรู้เรื่องราวของโลกที่ผ่านมาบางอย่างนะแต่ก็ไม่ได้แคร์อะไรแต่ว่าไม่ได้ดูดิบเถื่อนในนิสัยของมันจริงๆมันสามารถเป็นคนน่ารักได้กวนตีนได้อะไรเงี้ยอยากให้มันป๊อปไม่อยากให้มันดิบเกินไปให้มันเข้ากันได้ทุกวัยจริงๆนิสัย มันดีแต่ว่าการถ่ายทอดออกไปคืออาจจะมีหัวกะโหลกอาจจะมีกระดูกตัวอื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ความรุนแรงแต่แบบแทนด้วยอุปสรรคสิ่งที่เราต้องกำจัดมันอะไรเงี้ยตัวตนมันเป็นคนดีคนหนึ่งที่กวนส้นตีน มีวงดนตรีพังอยู่วงหนึ่งชื่อว่า Hi Mike Your Suck HMYS เฮ้ยสวัสดีไอ้ไม้ไอ้ห่วยผมแทนให้มันเป็นชื่อวงของ FATMIKE ก็จะเป็นชิ้นที่อยู่ในเพจมันเป็นรูปแขวนคอแต่ยังใส่เสื้อพังอยู่ก็คือแบบว่าเราก็ยังเป็นเราอ่ะจนวินาทีสุดท้ายอ่ะจะตายแล้วกูก็ยังจะพังอ่ะมันก็คือชัดเจนในวิถีของมันว่าแบบว่าพังจนวันตาย พวกเพลงที่เสพอะไรเงี้ยมันก็จะมี artwork เฉพาะของมันอะไรเงี้ยทำให้เราหลงไหลมันอินไปกับเพลงข้างในมันก็คือทำให้เรารักการฟังเพลงรัก artwork มันไปด้วยเราอยากทำ artwork แบบนี้ไปด้วยทุกอย่างมันก็เลยเกิดจากแค่การฟังเพลงการเสพอะไรพวกเนี้ยเพลงก็เลยเป็นอะไรที่พิเศษกับผมในการทำให้วาด FATMIKE ผมก็อยากให้ FATMIKE มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะให้มันแบบ พังไปให้สุดอยากให้มัน impact กับคนไปถึงขั้นนั้นเลย จริงๆแล้วไม่ชอบมี1 2 3อ่ะแค่ทำยังไงก็ได้ขอให้มันผลลัพธ์มันเหมือนกันอ่ะคุณจะทำวิธีไหนก็ได้แต่แม้ทำข้ามไปเลยนิสัยด้วยแบบว่าไม่ได้ชอบแบบว่าความแบบว่า perfect วาดแล้วเส้นต้องเป๊ะทำอะไรแล้วแบบต้องเนี้ยบต้อง balance กันสองข้างอะไรเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำอยากวาดอะไรก็วาดวาดไม่ดีก็ขยำทิ้ง คือจะวาดสวยแค่ไหนต่อให้เราไม่ชอบอ่ะก็คือปัดตกแต่วาดที่มันแบบว่ามีเรื่องราวอยู่ในนั้นมีความหมายอยู่ในนั้นแล้วแต่คนตีความแล้วแต่ผมได้ใส่มันไปแล้วแหละ อยากให้งานมันออกมาสนุกมีเหน็บแนมในเรื่องราวของชีวิตประจำวันล้อเลียนคนดังล้อเลียนนักการเมืองเสียดสีบ้างอยากให้มันเป็นเรื่องราวที่แบบคนอินได้ง่ายๆกับณวินาทีนั้น อยากให้โลกเห็น FATMIKE ในมุมที่แบบว่ามันสร้างสีสันมันสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนแก่แค่ไหนเด็กยังไงก็สนุกได้ เมหลักคืออยากให้ทุกคนสนุก happy มองแล้วแบบเฮ้ยอ๋อตลกยิ้มอย่างเงี้ยแค่นั้นพอ แล้วตอนนี้ก็มีงานที่กำลัง collab กับ UNLOCKMEN อยู่ครับ2งานที่ชื่อว่า No More Fuck to Give กับ UNLOCKMEN X FATMIKE ครับ No More Fuck to Give คุยกับทาง UNLOCKMEN ว่ามันจะเป็นคอนเซปต์ประมาณชีวิตตัวเองห่วยแตกไปแล้วปัญหามันเยอะเกินไปว่ะเครียดไม่ไหวแล้วเว้ยอุปสรรคมันมาละเราจะทำยังไง ก็กลายเป็นตัวคาแรคเตอร์กระดูกเข้ามาหา FATMIKE พุ่งเข้ามาเหมือนแบบว่าเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา FATMIKE ก็เตะออกไปไม่เอาอะไรละไม่สนอะไรละถีบออกไป แล้วก็คือลาย UNLOCKMEN X FATMIKE หลังจากที่ได้โจทย์มาเนี่ยโจทย์ของ UNLOCKMEN คือไม่มี UNLOCKMEN บอกว่าใส่เลยให้โจทย์แค่ UNLOCKMEN ก็คือไปตีความมาว่า UNLOCKMEN มันคืออะไร UNLOCKMEN มันเป็นผู้ชายถ้าเปรียบบุคลิกแบบคนนะเป็นผู้ชายที่เท่ดูดีมีการใช้ชีวิต activity ที่มันแต่ดูเท่แล้วมันดูแบบเป็น community ที่รวบรวมคนเหล่านี้เอาไว้เสพความเท่เสพ taste ผมก็บอกเป็นนิยามไม่ได้นะว่ามันคือ taste อะไร UNLOCKMEN จะมี taste แบบเนี้ยที่แบบที่เราดูแล้ว ผู้ชายแม่งควรมีอะไรแบบนี้ว่ะก็เลยยกมอไซค์ยกสเก็ตมีเรื่องของความตายเพราะว่า FATMIKE เป็นเรื่องเกี่ยวกับความตายโครงกระดูกโลงศพก็คือเหมือนตายไปแล้วอ่ะก็ยังมีความเท่อยู่ก็ยังเป็นผีที่เท่อยู่อีกและผีพวกเนี้ยก็นั่งคุยกันคุยว่าเรื่องความเท่อะไรเงี้ยใช่เท่ตลอดไปเท่จนวันตายใช่ใช่ รู้สึกว่าได้แง่มุมใหม่ๆจากมันนะถ้าเราคิดอยู่คนเดียวอะถ้าเราไม่มี FATMIKE นะเราก็จะแบบมองในมุมเราอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นมันอะมันก็จะมองในมุมที่แบบว่ามันเกิดขึ้นจริงได้เหรอวะ มันเป็นการมองจากอีกมุมมองหนึ่งมันก็อาจจะเห็นโลกที่เปลี่ยนไป มองเรื่องราวนั้นเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันมีทางเลือกมากขึ้น ถ้าเรามองจากมุมเราฝั่งเดียวอาจจะแบบเห็นคำตอบแค่คำตอบเดียวอะไรเงี้ย ถ้าลองคิดว่าเป็นมันแล้วมองผมว่าคำตอบมันก็จะมีช้อยมากขึ้นให้เราเลือก และนี่คือสิ่งที่หล่อหลอมให้กลายเป็นตัวตนของ FATMIKE